สวัสดีค่ะ แม่หมอปอมมี่คเณศศาสตร์ค่ะ วันนี้ก็มาพบกับปอมมี่ในช่องทาง YouTube Channel นะคะ ของปอมมี่นั่นเองค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ปอมมี่ด้วยนะคะ วันนี้นะคะปอมมี่ก็จะมาทำนายดวงชะตาให้กับทุกท่านกันนะคะ ว่าในเรื่องราวของการเงินนะคะ หลังจากตรุษจีนแล้วนะคะ วันปีใหม่ของคนจีนแล้วนะคะ ว่าดวงชะตาของคุณในช่วงนี้เนี่ยจะต้องเจออะไรกันบ้างนะคะ แล้วก็จะต้องระมัดระวังเรื่องของการเงินนะคะ หรือว่าการเงินของคุณจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ปอมมี่ก็จะทำนายเรื่องของการเงินให้นะคะ ในช่วงของสัปดาห์นี้ของคนทั้ง 8-7 วันเลยนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเรื่องของการเงินนะ ต้องบอกว่าคนวันอาทิตย์นะคะ เรามาเริ่มกันที่คนวันอาทิตย์ก่อนเลยนะคะ คนวันอาทิตย์นะ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยโดดเด่นนะคะ ในเรื่องของคำพูดนะคะ การเจรจานะคะ จะยิ่งทำให้คุณมีเงินนะคะ ในเรื่องของคำพูด ยิ่งพูดดียิ่งได้เงินนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาคอยช่วยเหลือเกื้อหนุนด้วยนะคะ การที่คุณจะทำบุญเสริมดวงชะตาของคุณในตอนนี้ในเรื่องของการเงินนะ ก็คือให้คุณเสริมดวงนะคะ ด้วยการทำบุญกับคนนะคะ หรือว่าผู้ด้อยโอกาสก็ได้นะคะ หรือว่าทำบุญเกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้อื่นก็ได้เช่นกันนะคะ ก็จะทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่มีคนคอยอุปถัมภ์นะคะ แล้วการเงินของคุณก็จะดีมากๆด้วยในช่วงนี้นะคะ เท่ากับว่าจะมีคนเข้ามาคอยช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณนั่นเองนะคะ แล้วก็ในช่วงของสัปดาห์นี้นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะ คุณจะต้องพยายามพูดจาดีๆไว้นะคะ รับรองว่าคุณก็จะเป็นคนที่โชคดีในเรื่องของการเงินนะคะ ต่อไปค่ะ คนวันจันทร์นะคะ ต้องบอกว่าวันจันทร์ในช่วงของสัปดาห์นี้นะคะ ก็เรื่องราวของการเงินของคุณนั้นนะคะ ช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้อง รอคอยนะคะ หรือว่ามีเรื่องราวที่จะต้องใช้เงินหมดไปกับการเรียนการแบบหาความรู้นะคะ ในเรื่องของคอร์สสั้นๆนะคะ เพื่อที่จะมาต่อยอดธุรกิจนะคะ หรือว่าต่อยอดความรู้ความสามารถของตัวคุณเองนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าเสียเงินไป แต่ก็จะได้เงินกลับมานะ อารมณ์นั้นเลยนะคะ แล้วก็คุณจะเอามาต่อยอดในเรื่องของการทำงานของคุณได้ดีมากๆเลย แล้วก็การเงินของคุณนะคะ จะดีด้วยตัวคุณเองนะ หมายความว่าถ้าคุณขายของออนไลน์นะคะ หรือว่าเป็นแม่ค้าพ่อค้าที่ขายของสวยงามขายของแฟชั่นนะคะ มีโอกาสที่จะขายดีมากๆเลยในช่วงของสัปดาห์นี้นะคะ ในเรื่องของสื่อโซเชียลนะ แต่คุณเองนะคะ ก็มีความขี้เกียจเหมือนกันนะคะ ต้องโพสต์บ่อยๆนะ แล้วก็จะทำให้ยอดขายของคุณดีขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ เงินที่คุณไปยื่นเอกสารกู้หรือว่าไปทำเรื่องกู้อะไรต่างๆนะคะ อาจจะต้องรอคอยนิดนึงนะคะ เพราะว่าอาจจะติดปัญหาในเรื่องของ เอกสารนั่นเองนะคะ หรือว่าติดปัญหาในเรื่องของการตรวจสอบนั่นเองนะ แต่ก็มีโอกาสที่จะได้นะคะ แต่ว่าต้องรอหน่อยนะคะ ก็เอาเป็นว่าช่วงนี้ก็ให้คุณขยันในเรื่องของการทำมาหากินไปก่อนนะ ยิ่งพูดดีๆขายของบ่อยๆนะคะ หรือว่าออกมาพบปะลูกค้ามากขึ้นเนี่ย ก็จะทำให้ คุณมียอดขายมีการเงินเข้ามาที่ดีขึ้นค่ะ แต่คุณสามารถจัดการทุกสิ่งอย่างได้นะคะ ด้วยตัวคุณเอง เพราะว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะ เขาเรียกว่าเป็นคนที่เก่งรอบด้านยิ่งวันไหนนะคะ ตื่นมาแล้วทำสวยเนี่ยนะคะ ยิ่งเงินดีเงินปังมากๆเลย แต่โดดเด่นนะในเรื่องของการเงินเกี่ยวกับการขายของออนไลน์นะ แล้วก็ถ้ามีการวางแผนไว้ว่าอยากจะไปเรียนยิงแอดหรืออยากจะไปเรียนอะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถเรียนได้นะ เรียนแล้วก็จะนำมาต่อยอดกับธุรกิจหรือสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานด้วยนะ ถ้างานของคุณนะคะ มีโอกาสที่จะแบบขยับขยายได้นะคะ ก็ไปเรียนอะไรที่มันเป็นคอร์สสั้นๆก็ได้เช่นกันนะคะ ต่อไปค่ะ คนที่เกิดวันอังคารนะคะ วันอังคารต้องบอกว่าช่วงนี้นะคะ คุณก็มีความโดดเด่นมากๆในเรื่องของการเงินนะคะ เงินดี มีเงินหมุนนะคะ ลันลา มีความสุขมากขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยให้ใส่บาตรบ่อยๆนะ ทำบุญด้วยของกินนะคะ ใส่บาตรนะคะ ก็จะดีมากๆเลย จะทำให้คุณมีเงินมีทอง มีโชค มีลาภ มีเงินหมุน มีเงินเข้ามา แต่ในขณะเดียวกันนะคะ คุณก็มีรายจ่ายเช่นกันนะ เขาเรียกว่าช่วงนี้สายเปย์นะคะ อาจจะหมดเงินกับแฟนหรือคนรักหรือคนรอบข้างได้เช่นกันนะ แต่ว่าถือว่าช่วงนี้เงินดีมาก ให้จัดสรรปันส่วนดีๆนะคะ รับรองว่าเงินของคุณก็จะปังมากเช่นกันนะคะ ในช่วงของสัปดาห์นี้ และในขณะเดียวกันค่ะ ช่วงนี้อาจจะปาร์ตี้เยอะนิดนึงนะ เดินสายปาร์ตี้พบปะเพื่อนฝูงนะคะ บุฟเฟ่อาหารการกินหมดไปกับเรื่องกินเรื่องลันลา แต่ว่าคุณมีความสุขนะ แล้วคุณก็จะสามารถที่จะมาต่อยอดนะคะ ในเรื่องของการงาน การเงิน ให้คุณมีพลัง มีกำลังใจในเรื่องของการหาเงินเพิ่มเติมนั่นเองค่ะ ส่วนถ้าคุณวางแผนในเรื่องที่จะขยับขยายเรื่องของธุรกิจนะคะ มีโอกาสทำได้เช่นกัน แต่ว่าถ้าจะลงทุนร่วมกับใครต้องดูดีๆนะ ให้ระมัดระวังคนที่เข้าหาคุณด้วยเรื่องของผลประโยชน์นิดนึงนะคะ ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์ มีแต่คนอยากเข้าหานะ ช่วงนี้เนื้อหอมเงินเยอะนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงเป็นป้าเป็นมาใจดีนะคะ เขาเรียกว่าสายเปย์นะคะ ก็ถึงไหนถึงกันก็ระวังนิดนึงละกันนะคะ เขาเรียกว่าเงินดีนะ แต่ว่าก็รับมาจ่ายไปเช่นกันค่ะนะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงของการเงินที่ดีมากๆเลยนะคะ ต่อไปคนที่เกิดวันพุธนะคะ ต้องบอกว่าคนวันพุธนะคะ มีความแบบ การเงินค่อนข้างที่จะ work มากๆนะคะ มีการลงทุน มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ที่สามารถที่จะต่อยอดธุรกิจของตัวคุณเองได้ แล้วตัวคุณเองเป็นคนที่หาเงินเก่งมากนะคะ ถ้าช่วงนี้นะ คุณได้รับความรัก ความเมตตานะคะ เป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะ มันจะยิ่งทำให้คุณเนี่ยเงินดีมากนะคะ ถ้าคุณขายของอยู่นะคะ ก็ให้เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ คุณแม่นะคะ ผู้หญิงที่เป็นแบบเพศผู้หญิงก็จะดีมากๆเลยนะคะ จะทำให้คุณเนี่ยได้รับการเมตตาอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะคะ ช่วงนี้ก็ลูกค้าเยอะมากเลย และคุณเองก็ เรียกได้ว่าเป็นคนที่แบบผู้หลักผู้ใหญ่คอยแบบให้การช่วยเหลือน่ารักอะเป็นเด็กน่ารักเป็นคนน่ารักนะคะไม่ค่อยเดือดร้อนเรื่องเงินหรอกนะแต่เพียงแค่ว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีการลงทุนนะคะหรือว่าอยากจะทำอะไรที่เพิ่มเติมจากธุรกิจที่คุณทำหรือว่าถ้าคุณทำงานประจำอยู่นะคะตัวคุณเองก็มีโอกาสที่จะอยากทำอะไรเพิ่มเติมนะแต่ว่าสามารถทำได้นะถ้าธุรกิจหรือว่าสิ่งที่คุณอยากจะทำเพิ่มนะคะเป็นในเรื่องราวของแบบ อะไรที่ทำด้วยความรักอะอะไรที่ทำแล้วมันรู้สึกว่าส่งผลกับคนรอบข้างที่เรารักนะคะดีมากทำได้เลยนะคะช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นการเงินที่ดีมากๆเกี่ยวกับการต่อยอดธุรกิจของตัวเองด้วยนะคะต่อไปค่ะคนที่เกิดวันพฤหัสแล้วนะคะคนวันพฤหัสไพ่ดีมากในช่วงของสัปดาห์นี้นะคะต้องบอกว่าการเงินของคุณดีมากๆเลยนะมีโอกาสที่จะขยับขยายมีหน้ามีตาทางสังคมนะคะได้ยอดขายเพิ่มขึ้นนะคะมีกินมีใช้นะคะแล้วก็ช่วงนี้หรูหราหมาเห่านะคะใช้ของแพงนิดนึงก็ระมัดระวังนิดนึงละกันนะคะแล้วก็อย่าใช้เงินตามอารมณ์นะมีโอกาสที่จะหมดเงินเยอะเช่นกันนะคะแต่ว่าการเงินของคุณเนี่ยมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะโดดเด่นมากๆว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ลูกค้านะคะเข้ามาซื้อของเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามาแบบดีลงานเข้ามาแบบช่วยเหลือคุณเยอะมากในช่วงของสัปดาห์นี้นะคะทำให้คุณได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะหากคุณทำงานที่เจอผู้คนนะคะหรือว่าเป็นเซลล์หรือว่าต้องพบลูกค้าช่วงนี้ลูกค้าเยอะมากนะคะแต่ว่าให้คุณระวังเรื่องของอารมณ์นะบางทีอาจจะทำให้เสียลูกค้าได้ด้วยอารมณ์ของตัวเองนะคะพยายามอย่าใจร้อนนะ คุยอะไรด้วยเหตุผลนะคะรับรองว่าเดือนนี้อาทิตย์นี้นะคะของคุณก็จะแบบเงินปังมากนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกไปค่ะคุณจะหมดเงินไปกับของหรูหราเช่นกันนะคะอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันใหญ่ๆเช่นเครื่องประดับเพชรพลอยนะคะหรือว่ากระเป๋าแบรนด์เนมเนี่ยช่วงนี้ก็มาเต็มเช่นกันเพราะฉะนั้นก็คือใช้เงินด้วยความระมัดระวังนะคะก็จะทำให้คุณผ่านไปได้ด้วยดีทุกอย่างจิงกะเบลมากเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างนึงเงินของคุณดีนะในช่วงของสัปดาห์นี้ค่ะเงินปังมากนะอ่ะต่อไปค่ะคนที่เกิดวันศุกร์นะคะวันศุกร์ต้องบอกว่าเงินดีเช่นกันนะคะแต่คุณเองก็มีโอกาสที่จะลงทุนทำธุรกิจอะไรใหญ่ๆเช่นกันในช่วงของสัปดาห์นี้นะคะแต่ว่าเป็นการต่อยอดที่ดีมากๆเลยนะทำให้คุณมียอดมีเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำนะคะเป็นการลงทุนที่ดีมากนะคะแล้วก็จะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะแต่ในขณะเดียวกันคุณก็ยังมีรายจ่ายที่เยอะอยู่นะคะแต่ว่าคุณสามารถที่จะจัดสรรปันส่วนแก้ไขปัญหาได้ค่ะขอแค่ให้มีสติแก้ไปทีละสเต็ปนะคะรับรองว่าก็จะผ่านพ้นไปได้ดีเช่นกันนะแต่ว่าเงินของคุณก็ปังมากนะคะในช่วงของสัปดาห์นี้นะคะมีโอกาสที่จะต่อยอดธุรกิจทำอะไรก็สำเร็จในช่วงของสัปดาห์นี้ในเรื่องของการเงินเพราะฉะนั้นยิ่งขยันยิ่งโพสต์ยิ่งขายของยิ่งลุยนะคะยิ่งดีมากๆเลยจะทำให้คุณมีเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำแล้วก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณลงมือทำนั่นเองค่ะต่อไปค่ะคนที่เกิดวันเสาร์แล้วนะ วันเสาร์นะ การเงินก็ดีเช่นกันนะคะ ในช่วงของสัปดาห์นี้นะคะ มีโอกาสที่ลูกค้าเก่าๆนะคะ หรือว่าลูกค้าใหม่ๆก็เข้ามาซื้อของของคุณนะ ยิ่งการที่คุณค้าขายออนไลน์หรือว่าเป็นเซลล์นะคะ เงินดีมากนะคะ มีโอกาสที่จะต่อยอดธุรกิจได้เช่นกันนะ มีโอกาสมีโชคลาภด้วยนะคะ ได้โชคลาภจากแดนไกลนะคะ หรือว่าโชคลาภจากคนนะคะ เขาเรียกได้ว่าแฟนคุณหรือว่าคนรักหรือว่าหุ้นส่วนนะคะ ก็มีโอกาสที่จะกลับมาช่วยเหลืออุปถัมภ์คุณในเรื่องของการเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินของคุณในช่วงสัปดาห์นี้นะดีมากนะคะ มีโอกาสได้โชคลาภด้วยนะ เพียงแค่ว่าคุณน่ะอย่าไปหวังอะไรที่มันใหญ่เกินไปนะคะ จงพอใจในสิ่งที่ได้มานะคะ นั่นก็คือความสุขแล้วก็การเงินที่ดีที่คุณแบบโอ้โหแฮปปี้มากในช่วงนี้นะ แต่ว่าคุณเองนะคะก็จะหมดเงินเกี่ยวกับการเดินทางเช่นกันนะคะ ช่วงนี้อาจจะอยู่ไม่ค่อยติดที่นะ อยากจะเที่ยวอยากจะไปนั่นอยากจะไปนี่นะคะ เพราะฉะนั้นก็จัดสรรปันส่วนเรื่องของการเงินดีๆนะคะ มีโอกาสได้โชคลาภแน่นอนนะ แล้วเวลาถ้าไปเดินทางไปต่างประเทศ ไปต่างประเทศต่างที่ต่างถิ่นนะคะ หรือว่าไปไหว้พระนะคะ ก็เสี่ยงโชคติดมือมาบ้างนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้โชคลาภเช่นกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไกด์ไลน์นะคะ ในเรื่องของการทำนายดวงชะตานะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ หากชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ปอมมี่ด้วยนะคะ การทำนายดวงเป็นการทำนายดวงโดยกว้างนะคะ ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นกับคุณก็ได้ค่ะ ขอให้คุณมีสติในการรับชมด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ปอมมี่จะมาพูดเรื่องอะไรนั้นฝากติดตามรับชมด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้วเฮงๆรวยๆค่ะ